ทะเลน้อยพี่น้องเอ้ย ไม่เหลือแล้วครับข้าวอ่ะ ขาดทุนอีกปีครับ ดูน้ำครับน้ำ จาก2-3 วันที่แล้ว วันนี้ไม่เห็นอะไรแล้ว ทะเลน้อยครับทะเลน้อย ว่าไป ข้าวงามๆบ่เหลือแล้วพี่น้องเอ้ย ที่นี่ณชัยภูมิบ้านศรีสะกะบือ วาสาน ทะเลอีสานครับ นี่เมื่อวานนี้ก็ขาดอีก ฝ่าย บ้านโนนเปือยขาดอีก พรุ่งนี้หรือคืนนี้จะมากกว่านี้อีกครับ เห็นแล้วท้อใจ2 ปีละ ขาดทุนครับขาดทุนทำนา จะพาชมทะเลน้อยครับ ตรงนี้ยังไม่ ตรงนี้ยังแคบอยู่ ท้องทุ่งกว้าง มากกว่านี้ครับน้ำ ทะเลอีสาน บ้านก็จะท่วมแล้ว นี่ครับ ข้าวสวยๆหายหมดแล้ว ไม่เหลือเลย มีแต่น้ำ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ รอชม EP ต่อไป สวัสดีครับ